大家好 Good evening everyone. วันนี้จะมาแนะนำการใช้เว็บไซต์นะครับสำหรับการเรียนออนไลน์ของม.1 นะครับ ก็คือดูข้างบนนะครับ จะมีหน้าแรกตอนที่ 1 ตอนที่ 2 ตอนที่ 3 แต่พอตอนที่ 4 มันเริ่มจะมองไม่เห็นแล้วนะครับ เพราะว่ามันหลายๆตอน เพราะฉะนั้นให้นักเรียนคลิกที่ลูกศรหัวลงนะครับ เพิ่มเติมนะครับ คลิกที่ลูกศรหัวลงเพิ่มเติม เพื่อที่จะดูบทเรียนต่อๆไปนะครับ พอนักเรียนคลิกเข้าไปดูที่ตอนที่1นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ดูวิดีโอดูคำบรรยายคำอธิบายประกอบ แล้วก็จะมีแบบฝึกหัดข้างล่างนะครับ แบบฝึกหัดข้างล่างให้ทำแล้วนักเรียนก็ทำแบบฝึกหัดแล้วก็ส่งด้วยนะครับ ทุก unit ทุกหน่วยทุกตอนนะครับจำได้ไหม ดูที่ข้างบนนะครับว่าตอนที่ 1 ตอนที่ 2 3 พอตอนที่ 4 มันจะซ่อนอัตโนมัตินะครับนักเรียนคลิกที่ลูกศรหัวลงเพิ่มเติมนะครับ เพื่อจะไปดูบทต่อๆไปนะ ง่ายๆแค่นั้นเอง อย่าลืมว่าเวลาเรียนส่งงานให้นักเรียนเขียนชื่อสกุลตัวเองเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเลขที่ชั้นให้ถูกต้องนะครับ เพราะว่าเราเรียนกันหลายห้องคุณครูจะใช้ Excel ในการไปแยกว่านักเรียนเนี่ยจากห้องไหนห้องไหนเองนะครับโอเคเนาะถ้ามีคำถามอะไรนักเรียนก็สามารถที่จะสอบถามเพิ่มเติมได้ในตอนวันที่เราไปเรียนแบบ face to face นะครับ คุณครูขออนุญาตไม่ใช้คำว่าเรียนแบบ on site นะครับ เพราะว่าฝรั่งงงไม่มีใครใช้คำนี้กันนะครับ เวลาเราไปเรียนในชั้นเรียนเนี่ยนะครับ เราเรียกว่าไปเรียนแบบ face to face หน้าต่อหน้านะครับ ไม่มีใครบอกว่าไปเรียน on site มันฟังดูเหมือนพื้นที่ก่อสร้างยังไงไม่รู้นะครับ
ที่ก่อสร้างยังไงไม่รู้นะครับ โอเค
That's it. Thank you for watching. See you again online.